ถ้าฉันใช้ผ้าซิ่นสีเขียว แล้ว พิมพ์ดอกสีม่วง คุณว่ามันจะกลืนกันไปไหมอะ ทำอะไรอยู่เหรอคะ
ภายในอาทิตย์นี้ไม่มีลมพายุเลย แล้วผมจะกลับไปได้อย่างไร
ใจเย็นนะคุณ รออีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้ว
คุณก็รู้อยู่ว่าผมรอไม่ได้
รอไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศมันไม่เป็นใจ แล้วประตูมิติมันไม่เปิดอ่ะ คุณก็กลับไปไม่ได้อยู่ดี
มันจะต้องมีสักทางสิ ที่ผมจะช่วยชีวิตคนในครอบครัวของผมไว้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
ฉันก็มั่นใจว่ามันต้องมี ฉันก็เป็นห่วงพีทเหมือนกันนะคะ คุณต้องทำได้ค่ะ คุณเพียร
คุณเพียรอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ ปีพุทธศักราชที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นพศ ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คุณคุยกับผมหรือ
คุณ ผม <laughs> นี่สินะ ที่เขาบอกว่านายความจำเสื่อม
แต่มันจะต้องมีสักทางสิ ที่ผมจะช่วยชีวิตคนในครอบครัวของผมได้ทัน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
ฉันก็มั่นใจว่ามันต้องมี ฉันเองก็เป็นห่วงพีทเหมือนกันนะคะ คุณทำได้ค่ะคุณเพียร
มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแน่
อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ